สองนาที
มาแล้ว Dagger One Three อีกสามไมล์จะเข้าถึงน่านฟ้าจิบรอลตาร์ที่นี่ถูกต่อสู้แย่งชิงกันมาเป็นศตวรรษแล้ว ตอนนี้แพ็กซ์อาร์มาตาได้มาเปิดปากแผลไว้ หลังจากนาโต้รักษามันไว้กว่าทศวรรษและไม่มีทางที่จะปล่อยให้พวกมันได้ไปโดยไม่ต่อสู้
แดกเกอร์นี่เป็นการเล่นของพวกแพ็กที่โคตรใจเด็ดเลยว่ะ ถ้าพวกมันทำสำเร็จ มันจะได้จุดยุทธศาสตร์สำคัญในทางประวัติศาสตร์สงครามไปเลย หมู่แลนเซอร์ของอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว นี่เดวิลด็อก อยากจะไปช่วยเพื่อนเราเอาที่นี่กลับคืนมาเปล่า อีกหนึ่งนาที มิลส์ได้ยินไหม
ชัดเจน ตอบด้วย
กำลังจะโดดแล้ว สวยมาก
ทราบแล้ว เฟสหนึ่งสำเร็จ ปืนใหญ่ปูพรมทำให้การป้องกันของแพ็กซ์ลดลง ตอนนี้เรากำลังดำเนินการเฟสสอง คำสั่งแรก ไปรวมพลกับพวกแลนเซอร์บุกฝ่าเข้าไปโดยการซุ่มยิงเพื่อจะทำให้พวกเขาไปปลดเรดาร์ จากนั้นจะเคลื่อนพลไปที่ปตอของพวกแพ็กซ์นั่นคือคำสั่งที่สอง เมื่อทำสำเร็จเฟสสามจะได้เริ่ม หน่วยบราโวจะลงไปกับพวกคุณด้วย แล้วก็ทำตามภารกิจของเขา เดินทางโดยสวัสดิภาพ มิวส์เลิกกัน
อย่าทำให้ทีมนี้เสียชื่อล่ะ พร้อมป่ะ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เอาละเกโคไปแนะนำหน่วยแดกเกอร์ให้ดูกันหน่อยดีกว่า
Oh yeah.
เชี่ยแม่ง
เอ็ม อี วัน เช็ควิทยุ คุณอยู่กับแลนเซอร์หรือเปล่า ชัดเจนแจ่มแจ้งแดกเกอร์ ตอนนี้เรากำลังรอคุณอยู่ที่จุดนัดพบ ทราบแล้ว พร้อมไหม
เดี๋ยวดูหลังให้
แดกเกอร์เราถูกโจมตี มีพวกแพ็คอยู่ที่ด่านตรวจ เราต้องการให้คุณจัดการวางปืนกลโดยด่วน ทราบแล้วเรากำลังตามไปแม็กอินไทร์ ปืนกลอยู่ข้างบนนั่น พร้อมเมื่อไหร่ก็ยิงเลย
ทราบแล้ว สวยพี่สวย
แลนเซอร์ปืนกลร่วงแล้ว ทราบแล้วแลนเซอร์บุกเข้าไป พื้นที่เคลียร์แล้ว ตามฉันไปกันเถอะ อนุญาตให้ยิงได้ ดีใจที่ได้ร่วมรบนะแดกเกอร์ ฐานเรดาร์อยู่บนเขานั่น เราจะเข้าไปทางถ้ำ ถ้าไปทางถนนหลักจะเตะตาเกินไป รับทราบ ตามพวกเขาไปกัน ฐานเรดาร์อยู่ข้างหน้า มีทางให้เลือกไปก็คือผ่านประตูเข้าไป เข้าประจำที่ อย่าทำอะไรให้เสียเวลา เราจะไม่รอพวกคุณ รับทราบ หน่วยเฝ้าระวังประจำตำแหน่ง
ทราบแล้ว
แลนเซอร์ประจำตำแหน่งเรียบร้อย ทราบแล้ว พวกคุณเห็นอะไร ฐานราบอยู่ที่หน้าประตูอีกสามสิบเมตร แล้วก็ยังมีมากกว่านี้ข้างใน เตรียมพร้อม เกโคโชว์ให้ดูหน่อยว่าเธอเข้าทีมมาได้ยังไง ยิงได้
เล็งเป้าแล้ว
เข้าปะทะ แลนเซอร์บุกเข้าไป ทราบแล้ว กำลังเข้าปะทะ ยึดพื้นที่เรียบร้อย กำลังเข้าไปที่ฐานเรดาร์ แดกเกอร์ประจำตำแหน่งบนหอคอย กำลังไป เดี๋ยวพวกเราดูหลังให้ ตำแหน่งที่สอง ตามฉันมา
ทราบแล้ว
มิลส์ได้ยินไหม
ชัดแจ๋ว Dagger one three รายงานสิ
เราอยู่ที่เป้าหมาย เรากำลังเคลื่อนที่ไปที่จุดเฝ้าระวัง คุณจะรู้เมื่อเราโรยตัวลงไปข้างล่าง
เยี่ยมมาก Dagger one three รายงานด้วยเมื่อสถานีถูกทำลายแล้ว มิลส์เลิกกัน
Dagger one three เราอยู่ที่นั่นแล้ว กำลังติดตั้งระเบิด
ตู้ม
เป้าหมายถูกทำลาย ขอบคุณที่ช่วยนะแดกเกอร์ ไปเจอกันที่จุดนัดพบที่สอง งานดีมากแลนเซอร์ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่อุโมงค์ โชคดี แดกเกอร์เลิกกัน ไปลุยกันเลย
กำลังไป
ปืนใหญ่กำลังมา หาที่ปลอดภัย เดินไปเร็ว เข้าไปในอุโมงค์ แดกเกอร์ คุณได้ยินเราไหม ขอย้ำ Dagger one three คุณได้ยินเราหรือเปล่า แลนเซอร์ นี่คือ Dagger one three พวกเราได้ยินคุณ พวกแพ็กซ์กำลังตาม พวกคอยจะโมแลนเซอร์ เสียงพวกคุณขาด ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ใช่สิดูไฟฉาย แลนเซอร์ พวกคุณได้ยินเราไหม สถานการณ์เป็นไงบ้าง แม่งเอ้ย
อยู่ในกองทัพที่ดีที่สุดนะ แต่ทำไมวิทยุแม่งยังกากอยู่ดีวะ
อย่างน้อยอุโมงค์นี่ก็ยังคุ้มกะลาหัวเราไปที่จุดหมายได้นะ ไปหาทางออกกันเถอะ มีไฟอยู่ข้างหน้า ระวังด้วย เคลียร์ เหมือนว่าเราจะมาถูกทางนะ
จำนี่ได้ตอนบรีฟภารกิจ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกใต้ดิน สวยนะว่าไหม คนพวกนี้แม่งโคตรแกร่ง สมัยนั้นไม่มีทหารรับจ้างด้วยซ้ำ รู้จักพวกนี้อีกไหมอะ
เคยทำงานกับพวกเขาบ้างบางครั้ง แต่ว่าตอนนั้นสมัครใจไป แต่แพ็กซ์เหรอ อืม คนที่รู้จักไม่เคยไปต่ำขนาดนั้นนะ พวกแพ็กซ์คงใช้อุโมงค์นี่ ถ้าได้ไปน่าจะมีประโยชน์เลยนะ ระวังด้วย เตรียมอาวุธให้พร้อม เจอประเด็น
Weapons free.
ดันไป เราต้องรีบไปแล้ว
มึงปิดไฟงี้เลยเหรอวะ ศัตรู
Engage.
Open fire! Shotgunner down!
เคลียร์เฮียเลยวะ ทางไหน
Which way?
ทางออกด้านล่าง มาช่วยดูลิฟต์ให้หน่อย
ทิ้งแท่ง ไฟ
Dropping chem light.
ใช่ ดูดีนะ เกี่ยวเลย
Descending.
จะโดดแล้ว โอ้โห โอ้โห มือ มือมึง มือมึงไอ้เหี้ย มือมึงไม่แหกเหรอวะ ทำไมต้นไม้ก็เป็นสองดีวะ
แลนเซอร์ นี่คือ Dagger One Three ทราบแล้วเปลี่ยน
ชัดแจ๋วเลย ไปดูวิวอยู่เหรอ
โดนนักท่องเที่ยวโจมตีน่ะ แต่พวกเรายังตามไปอยู่นะ
แหม่ชื่นใจจริงๆเลย พวกเราถึงพื้นที่เป้าหมายแล้ว กำลังยึดจุดอยู่
ตามนั้น เดี๋ยวตอบกลับ
เดี๋ยวไปชงชารอนะ เลิกกัน
Engaging now.
วิวสวยนะ สอยพวกมันจากระยะนี้สิ
Shotgunner down! Engage!
เอ้ย อะไรวะ ไหนวะ อ๋อนู่น
C-ramp destroyed! Sometimes.
Dagger โปรดทราบ พวกเราตรวจพบกองกำลังเสริมของพวกแพ็กกำลังมุ่งหน้าไปหาพวกคุณ
รับทราบ เกโคเพื่อนเรามาเต็มเลยว่ะ เรากำลังจะโดนรุม ขึ้นไปใช้ เอ็ม จี เร็ว
Engage!
แลนเซอร์ อัปเดตสถานการณ์ตอบด้วย
กำลังโดนพวกแพ็กเตะตูดอยู่ที่พื้นที่เป้าหมาย
เหนื่อยหรือยังล่ะ
ไม่ค่ะท่าน
ไปกันเถอะ ตามฉันมา
รายงานสิไอ้ระบบป้องกันทางอากาศน่ะ มันจะทำงานอยู่ เราจะปลุกไม่ได้
เรากำลังจะไปรวมกับพวกแลนเซอร์เพื่อดันต่อไป ตอนนี้เหลืออีกสอง
มีเพื่อนเรากำลังรอสัญญาณจากพวกคุณอยู่
ท้องฟ้าปลอดโปร่งแน่มิวส์ เชื่อใจได้
Dagger one three พวกเราถูกยิงกดอย่างหนัก สถานการณ์คุณเป็นยังไงบ้าง
เรากำลังไปหาจากเนินทางที่ใต้ของพวกคุณ ระวังด้วย
ทราบแล้วดีใจที่ได้เห็นนะโคบาน
Reloading! Got an R P G here.
Hit that building. Open it up.
Shotgunner down!
Target above neutralized!
พื้นที่เคลียร์ ขอบคุณอีกทีนะ ไม่มีปัญหา ตอนนี้เรามีปตออีกสองอันที่จะระเบิด พร้อมไหม แน่นอน ดันไปถึงหาดยังได้ แลนเซอร์เตรียม
No ไม่นะ
โอ้โห
Solid hit! Helo down! Sniper neutralized! Tango above is down!
โอ้ my god
Frag out! Shotgunner down!
นั่นแหละแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ความสามัคคีแล้วเว้ย
เหมือนปฏิบัติการทะเลพิโรธในปี สองศูนย์ เลยว่ะ เอโคปาควัน ฟ้าเปิดแล้วให้สัญญาณพวกเขา
โอ้ เมื่อกี้มันเกือบไปแล้วน่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะสุดยอดไปกว่ากัน ทิวทัศน์ หรือพลังทำลายล้าง
เยี่ยมมากนาวิก ฟ้าเปิดแล้ว คุณช่วยเรามากเลยนะในภารกิจนี้ ตอนนี้โลเปสกับเมอร์ฟี่อยู่บนเรือ ยู เอส เอส Makin นอกชายฝั่งยิบรอลตาร์ เฮมล็อก เจ้าหน้าที่พิเศษกำลังติดต่อกับพวกเขาตอนนี้